หืม
เอาไปกันนะ
อุ้ยมุก โอ้ย สีเดียวกันเลยพี่เจนแล้วพอสั่นหน่อย เจนคอตตอนเหลือบ้างมุก จ้าพี่
เอาเลือกก่อนไหม หยิบเลย ผ้าพันคอสองลูก
มีจ้า 3,500มีคุณพี่หนูจะโทรไปบอกวันนั้นนะว่าเดี๋ยวคอตตอนมาแล้วนะ
แต่ไม่เอาก็ได้แล้วเข้ากับรถ
เท่าเดิม 6,500
ไม่
ฮะขาซ้ายเด็กคอตตอนเป็นขาซ้ายจ้ะ
ผ้าพันคอสองลูก
อุ้ยไม่ทันแล้วมั้งฝนตกด้วยเนี่ยพี่ฝนจะตกละใช่จ้ะ พรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะพรุ่งนี้เช้าได้ไหมหนูเรียกรถให้แต่เช้าเลย
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
อ๋อไอ้มุกตอนนี้มีคนวิ่งปะวะพี่ยงพี่ยอดอ่ะ
ไปที่ไหนจ๊ะ
พี่ ยอดเดี๋ยวแกบ่นไม่เอา
โอ้ใช่
เวลานี้
มันรถติดไง
มันรถติดแล้วฝนมันตก
รถมันติดพี่รถมันติดฝนมันตกแล้วนักเรียนวะ
นักเรียน คงที่หนา
ได้ตอนเช้าได้เดี๋ยวหนูเรียกรถให้แต่เช้าเลย
รีวาย
เที่ยวแรกเลยเที่ยวแรกเลย <laughs> เดี๋ยวหนูเข้าไปตอบพี่ไอ้นี่ไว้ก่อน ได้เดี๋ยวคืนนี้โอเค
มาจ้ะ ใครรอกางเกงคาปิกางเกงยีน4 ส่วน 5 ส่วน
อะไรย่อน
DKNY
หนูขายถูกแล้วนะคนอื่น 6,000 บวกแล้วนะ
โอ้ my god
หนูขาย 5,900 เองราคาเดิม
น้องขอคันนี้
<laughs>
อะไรอ่ะ
เลยยอนขายาวมีปะ
อ๋อ โอ้ยดูดิ รีวายลูกค้ารีวายค่ะ
ตัวที่สองแล้วนะ
ไปจ้า
อันนี้ลี
อันนี้เขาโอนมาแล้ว
อะไรนะพี่
โอนมาแล้วโอนมาแล้ว
ขายสลิปลูกค้าหน่อย อะไรนะพี่
รีวายก็มีนะ ดูดิบางตัวคือสีเข้มปื๊ดๆแบบเนี้ย
เอวยืดเอวยืดย้วยกระทิงหมด
หมดแล้วกระทิงเหลือ10 บ้านเหลือ10 บ้าน
จ้ะ ไม่เหลือเลยมีแต่ซิมบ้า
โอ้ยลูกค้า ใครเอารีวิวจัดไปเลยจ้า 1,500 เท่านั้น
จ้าจ้าจ้าพี่เอาอะไรสั่งไว้ในแชทเลยเดี๋ยวหนูไลฟ์กดแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ นะคุณพี่สวัสดีค่ะ
ลูกค้าหน้าร้านก็แบบ
ขอบกัน
มาเช้ายันค่ำนะ
เฮ้ยชอบรถเขาจังเลย
Welcome ค่ะ welcome
น่ารักนะ
น่ารักนะคะน่า
รถลูกค้าน่ารักมากเลยอ่ะเหมือนเราเลยนะจริง
ดูสิ
นี่ดิ น่าจะเป็นรถในมุกเปล่า
เสื้อสีเดียวกัน
อ่านดูดิ
ๆรถคันนี้สีธัญญามุกรถมึง อะไร
ดูแล้วกันพี่จู
ทำไมเลือกรถให้หมูค่ะ
บูลลี่แบบ บูลลี่ number one เลยนะคนเนี้ย
ลูกค้าจ๋ากี่ตัว45โลพี่100ตัวบวกลบ 1,500 บาทจ้ะ
ลีจ้า
ใครรับรีวิวพิมพ์เลย
ดูดิปักอะงานปักก็มานะลูกค้าไม่ได้คัดออกเลยนะ ได้ครบจ้ะ
รีวายจ้า
อู้รีวาย ลีเลอมาเต็มเลยว่ะ
เราก็รีวิวแข่งกับฝนไปแล้วนะ
ใช่จ้ะสู้ชีวิตมาก
อะไรอะ แต่ชีวิตสู้กลับเหลือเกิน
สู้ฝนมากค่ะแต่ฝนก็สู้กลับแต่ฉันไม่ยอมนะฉันสู้กลับเลย
ลี
ลีก็ออกหลายตัวนะ
ใช่เอาเลยลูกค้าเร็วๆจ้าฝนจะตกแล้วลี
อืม รับรีวิวรับมาเลยไม่มีใครขายแล้วพี่เอ้ยราคานี้
ขายไปก็แบบโอ้ยเลือดไหลไปพี่
ซิปซิปเหมือนมีคนมาหยิก
พี่เพนกดรีโมทให้ตรงนี้เลื่อนไปหน่อย เปิดไอ้นี่หน่อย
ขายให้ลูกค้ามี
ให้ลูกค้าอยู่ได้เราอยู่ได้ก่อนช่วงนี้ช่วยกันไปนะคะ
วันไหนจะ วันไหนไม่ไหวเดี๋ยวบอกลูกค้าวันนี้ยังไหวอยู่ ราคานี้ยังไหวอยู่เอาไปก่อนเลย
ได้
รีอีกแล้วเหรอ
ยังไหวอยู่1,500พี่ว่าไงพี่ไหวไหมบอกมา
ลี เนี่ย ต้นทุนเฉลี่ย15 บาทเอาไปขายแบบ
โคตรถูก
ยังไงยังไงก็ มีกำไรเด้อ
กำไรเนอะ
มันมาสุกจะหยุมหัว กดจะหยุมหัวหนูแล้วพี่ช่วยหนูซื้อหน่อยแล้ว
ยิงแอดกันเก่งลูกค้าเอ้ยไปห้อย ลืมให้เบนไม่เอาของที่นี่เลย
สายห้าเหรอ
เขาโทรมา2 วันแล้วเนี่ย
อู้ปักค่ะ ใครเอาลูกนี้
เดี๋ยวจะแย่งกันหลังไมค์อ่ะลูกค้า โอ้ยดำปึ๊ด
โอ้ดิ ลมแบบ
มีเอวยืดด้วยอ่ะน่ารักจังน่ารักมากแม่ ดูดิไซส์ดีนะบอกเลย ขายดีมากขายดีมากลงตลอดเติมตลอด
พรุ่งนี้เติมอีก
สินค้ารุ่นนี้พรุ่งนี้อีกพี่จ๋าประมาณ100 ตัวคนที่ขายแค่50 บาทพอนะจ๊ะ500 ตัวพี่ได้ 5,000 แล้วนะพี่ลงทุนแค่ 1,500 เองนะพี่จ๋า เอาแบบเร็วๆเลย CK บางคนแยกแบรนด์นะแบรนด์ก็ขายอีกราคาหนึ่ง80
เคจ้า
100ว่ากันไป
ใช่คัดออกไว้ก่อน
แต่ต่ำๆเลยขายได้50 บาทแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋า เนี่ยเอวยังยืดน่ารักนะเอวยังยืดแล้วเป็น5 ส่วนอ่ะ แม่บ้านชอบมากนะคะรุ่นนี้ เป็นรุ่นที่เราขายดีขายได้ทุกวันจริงๆพี่
ไม่เคยมีวันไหนที่ไม่ขายเลยนะ
ขายแมวด้วยเลยจ้าแถมไปเลยจ้ากินเยอะมาก
ขายแมวด้วยเลย
ยังสำคัญอยู่ไหมมาลี
เอามัน
ใครรับพิมพ์มาเลย1,500
ออกมายืมตังค์พี่เอก่อนแน่เลย ไม่มีเงินสดอ๋อไม่ใช่
โปโลเหรอวะเนี่ย
ใช่
โอโล ลี
ลีค่ะ ได้ทุกตัวนะพี่จ๋าทุกตัว ดูจ้ะ
ขายกันแบบกำไรไม่เน้น เน้นขายแบบ ออกไวๆ
เร็วๆ เศรษฐกิจแบบนี้พี่เอ้ย
กำไร10 20 30เอาแล้วพี่
จริงๆสมมุติ2 วันขายได้100 ตัวนะพี่ได้กำไร 3,500 แล้วนะ ลงเลยตลาดเช้าตลาดเย็น ลงให้ขิดไปเลยพี่เอ้ย
ขายให้โลกรู้
ขายยังไงให้โลกจำ
ว่าเราอ่ะ ขายของทุกวัน
ขายของเหมือนคนร้อนเงินพี่เอ้ยร้อนจริงๆ
รีอีกแล้ววะ
เฮ้ยอีกแล้วเหรอ
ใครเอาลูกนี้
ดูดิงานดีสีดีเนาะ
สวยๆทั้งนั้นน่ะ
รุ่นนี้ขายดีนะพี่เปื้อนเสียก็น้อยต้นทุนก็ถูกถูก15 บาทมีใครได้ไหมยีนไม่ผ่านการคัดนะพี่ไม่ใช่งานเขาคัดหัวไปแล้วแล้วมาขายเป็นตัวนะ อย่างนั้นไม่เอานะนี่พี่ได้หัวด้วย
ได้ยกลูก
ใช่ไม่ผ่านการคัดพี่เอาไปนี่ได้เปิดคัดเป็นคนแรกเลยจ้ะพี่จ๋ารีวายป้ายแดงเนี่ยนี้สวยจัง
รีวายเธอดู รีวายฉันก็ได้หลายตัวอยู่
ไซส์ดีนะไซส์ดี
รีวายเลย
คระไซส์ถึงอวบเลยนะจ๊ะ
โอ้รีวายอีกแล้วเธอ
เฮ้ยอย่างวะเนี่ย หลอกมันล่อลูกค้าเปล่าวะเนี่ย
เนี่ย
โอ้
สวยๆเลยว่ะตอนนี้
สีดีมากรีวายลูกค้าก็ไปแยกขายนะอุ้ยแต่งขาดก็สวยทำเป็นเล่นปะ
เธอลืมเอายีนใส่ค่ะ มีรูปอยู่นี่เนาะ ลงรูปเอาก็ได้10 กว่ารูป ปัด อุ้ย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 
รูเมทมาแล้วนะเดี๋ยวก็โดนหยุมหัวหรอก
มาร้องเพลงให้ลูกค้าฟังแล้วนะลูกค้า
ลี
ลีจ้าลีจ้า
ถ้าลูกค้าไม่ซื้อหนูจะร้องเพลงให้ลูกค้าฟังแล้วนะ
รีบซื้อแล้วพี่เดี๋ยวมุกมาร้องเพลง
ไม่มา ก็ เอาสีขาวไว้ เอาออกก็ได้มั้ง
ค่ะอยากให้หนูร้องเพลงให้ฟังกันเลยค่ะ อยากฟังเสียงนั้น
เดี๋ยวจะหาไม่เตือนนะ
โหยหวนละสิ
ลูกค้าบอกฉันกลัว เธอรู้ดูรีวายสิ
เคยร้องจนคนลุกหนีมาแล้วนะ
เอาสิ
จัดไป
1,500 1,500พี่จ๋า1,500ใครอยากได้รีวิวได้ทุกตัวแคปหน้าจอมาเลยใครจะเอากระสอบใหม่สั่งได้พี่มีไม่อั้นโปรยาวๆ 1,500 บาทนะคะ